ผู้ใดบ่เคยเข้าไปในเมืองจักเทื่อเอามีบ่
มีอยู่บ่ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่
เออเอาเอาว่าบ่เคยเข้าเมืองจักเทื่อเนาะ เล่าก็เลยคือเดี๋ยวเขาไปเที่ยวเมืองกับลูกชายเรา เอาพวกผู้หนุ่มผู้แพ้วเนี่ยมีบ่ ผู้ใดบ่เคยพาพ่อเขาไปเที่ยวในเมืองจักเทื่อนี่เคยมีบ่มีบ่มีใครจักคนบ่ เออบ่ต้องอายหรอกยกมาโลดเออบ่เคยพาพ่อเขาไปเที่ยวในเมืองเอา พ่อเฒ่านี่เราก็บ่เคยออกไปเที่ยวในเมืองเนาะมื้อนึงลูกชายเราก็มาแต่ในเมืองมายามเรา ตื่นมื้อเช้า ลูกชายก็ต้องกลับเขาเมื่อเฮ็ดเวียกในเมืองคือเก่าย้อนว่าลาเวียกเขาแก่มาแค่สองมื้อเท่านั้น ก็เลยลงมาลาพอ
ลูกสิเข้าเมืองเมืองละได้อีพ่อบัดนี้
เจริญเจริญเด้อบักหลาอีพอ
ลาเด้อพ่อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อบักหลาเด้อ เดี๋ยวก่อนบักหลา
มีหยังบ่พ่อ
เพราะว่าสิเว้านำเจ้าหลายเทื่อแล้ว แต่พอเกรงใจ พอเลยบ่ได้เว้านำเจ้าเทื่อ
มีหยังล่ะพ่อมีหยังเว้ามาโลด
คือว่า พ่ออยากไปเที่ยวในเมืองนำลูก ถือว่าเฮ็ดบุญนำพ่อท้อเกิดมา ชาติเดียวพ่อก็อยาก ไปเห็นในเมืองนำเขาเจ้าแหน่
ก็ได้ แต่ว่า ข่อยย้านเจ้าไปเฮ็ดขายหน้าขายตาข่อยนั่นติข่อยแฮ่งอายคนเป็นคือหยังนี่
เรื่องนี้ก็ว่าบ่สร้างแล้วพ่อมันคนบ้านนอก พ่อบ่เคยเข้าในเมืองเทื่อ
เอาจั่งซี้ซะ
ไปจั่งใด
ถ้าเจ้าอยากไปอีหลีเจ้าต้องให้สัญญากับข่อยก่อน
สัญญาไว้จั่งใดล่ะ
สัญญาว่า ถ้าข่อยเฮ็ดอิหยังพ่อต้องเฮ็ดนำข่อย
เอ้าพ่อให้สัญญา ว่าลูกเฮ็ดหยังพ่อสิเฮ็ดนำลูก
โอเค very good
โอเค very good
แต่งตัวสุดเข้าเมืองเด้อ
สัญญาว่า ถ้าข่อยเฮ็ดอีหยัง พ่อต้องเฮ็ดนำข่อย ได้เลยพ่อให้สัญญาเลยถ้าลูกเฮ็ดอีหยังพ่อก็สิเฮ็ดนำอ้าวลูกก็เลย ตกลง พาพ่อเข้าไปในเมืองย่างไปนำฟุตบาทละบังเอิญบังเอิญมันไปเตะกระป๋องเป๊ปซี่พ่อเห็นลูกเตะกระป๋องเป๊ปซี่ ปั้งเลยแล้ว ลูกกะแนมเบิ่งพ่อ อ๋อลูกคิดขึ้นได้ว่าให้สัญญากันแล้ว ว่าถ้าลูกเฮ็ดหยังพ่อสิเฮ็ดนำลูกก็เลยคิดจากหัวพ่อคิดยุ่มๆอยู่ในใจล่ะคิดจากหัว ที่นี่ก็เลยพาพ่อเข้าไปห้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวสอง
ก๋วยเตี๋ยวสอง
ก๋วยเตี๋ยวสอง พอกับก๋วยเตี๋ยวสอง เฮ็ดนำลูกหมดทุกอย่าง แนวสัญญากันแล้ว
อันแนวนี้พ่อเฮ็ดนำบ่ได้เด้อนี่
อันแนวนี้นะ พอเฮ็ดนำบ่ได้เด้อลูก แนวอื่นก็เฮ็ดนำได้หมด
ตลกตลก
อันเป็นก๋วยเตี๋ยวหูดังเราเฮ็ดนำบ่ได้อีหลี พอเฮ็ดนำบ่ได้อีหลี มันก็ต้องเห็นใจพอแล้วเนาะ
ตลกดีตลกดี
เออเอา
ต่ออายุผู้เฒ่าบ้านเฮา
เออ เอาเรื่องต่อไปมีชื่อสั้นๆคำเดียวว่าเตีย
เตีย
หูจักบ่เตีย เตียภาษาจีนที่แปลว่าพอนี่ละ
อาเตียอาเตีย
อ่า เอ๊นั่งอยู่นี่มีไผ ทุกคนก็สิเคยได้ฟังเพลง Happy Birthday to You กันหมดเนาะเป็นเพลงดังที่สุดในโลก
ครับ
มีไผเคยบ่ได้ฟังใน Happy Birthday to You คือสิบ่มีหรอกเนาะ
ฟังเบิด
เขาถือว่าเป็นเพลงที่ดังที่สุดในโลกเพลงนี้ ชนชาติใดก็ฮู้หมดใส่ไผฮ้องเพลง Happy Birthday to You เป็นแน่ ฮ้องให้ฟังเบิ่งก่อนนะ ฮะ เอาคันอายสิฮ้องให้ฟังเด้อ
เออ
มันฮ้องจังซี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แตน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 ไปจังซี่ละเพลงนี้เนาะอ้าว มันเกี่ยวข้องกับเรื่องจังไดว่าตีสิเว้าสู่ฟัง เฒ่าเตี้ยนี่ เราก็แต่งงานให้อาหมวย ลูกสาวหล่าเรา หลังจากแต่งงานแต่งการตามขนบธรรมเนียมประเพณีจีนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแขกเหรื่อพากันเมื่อเมด ญาติพี่น้องกับเขานอนเมด เหลือแต่เฒ่าเตี้ยคนเดียวนี่แล้ว นั่งเบิ่งเฮือนหอของอาหมวยกับลูกเขยอย่างมีความสุข คือใฝ่ฝันอยากมีมื้อนี้มาโดนแล้วเหลือลูกสาวหล่าอยู่ผู้เดียวบ่ได้แต่งงาน ก็แนมเบิ่งห้องหอสีชมพูเนาะติดม่านสีชมพู แค่ข้าวหนึ่งไฟจะเปิดอยู่ในห้องก็ดับพรึบลง หั่งแลเตียว่าอ่า อาหมวยกำลังสิมีความสุขเนี่ย พอไฟดับข้าวหนึ่งก็ได้ยินเสียงเครื่องข้างเครื่องข้างมาไอ้หยา
ไอ้ยะ มันคือเหตุกังลุงแห้งแต่เนาะอาหมวยเฮาสิสู้ไหวบ่เนาะ
บักลูกเขยซ่าหลีก
บักลูกเขยซาลี
ข้าวเดียวแค่นั้นละประตูเปิดพวกออกมา อาหมวยแลนมาหาเตียเลย
อาหมวย
เตีย
เขามาหาเฮียก่อน
เตียอาหมวยย่าน
ลือบ่ต้องย่างอาหมวย ลือน้องรับหูรับตาเดี๋ยวกะลีเอง
โบอาหมวยย่านเจ็บ
นิดเดียวทอมหมอกกะจังน้องมีแห้ง เสือเจียนาไปให้น้องมีแห้ง
เตียให้สัญญากับอาหมวยได้บ่ล่ะ
ได้หมดทุกอย่างอาหมวยบามาเลย
เตียถ้าอาเฮียเราเฮ็ดอัวเจ็บเตียต้องเข้าไปช่วยอัวได้
ได้เลยเอาจังสิ ฟังเตียหายดีเด้ออาหมวยถ้าลือเจ็บลือห้องเอิ้งเตียเตียสิเคยเข้าไปซอย ถ้าลือมีแห้ง ลือห้องเพลง Happy Birthday เตียสิไหลสำบายใจ
ถ้าอาเฮียเราเฮ็ดอาหมวยเจ็บน่ะ เตียต้องเข้าไปซอยอาหมวยได้เออขังมึงเฮกลือเจ็บล่ะเตียสิเข้าไปซวยลืออืมไปไปเอาจังสิเลยเข้ามาสัญญากัน
อาหมวยเด้อ
เตียสิซวยอาหมวย ถ้าอาหมวยเจ็บอาหมวยห้องเอิ้นเตียดังๆเตียสิแล่งเข้าไปซอยเลย แต่ถ้าอาหมวยมีแห้ง อาหมวยห้องเพลง Happy Birthday เลย เตียกก็เสร็จแล้วสบายใจ ก็จูงแขนอาหมวยมาส่งหน้าห้องก็ยังย้ำอีกเด้อ จำไว้ดีเลย ถ้าเจ็บห้องเอิ้นเตีย เตียสิเขามาซอย ถ้ามีแห้งห้องเพลง Happy Birthday เด้อ กะส่งอาหมวยเข้าห้อง อาเตียก็มานั่ง ซ้อมเบิ่งล่ะสิเป็นยังไงเนาะว่าตอนนี้ว่าซั่น จะข้าวหนึ่งไฟก็ดับพรึบลง
เตี้ย เตี้ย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  เตี้ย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  เตี้ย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 